เบรกที่ 3 นะครับของรายการผ่าดวงจักรวาลนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคมนะครับ
ครับ
ตอนนี้เบรก 3 แล้วนะครับ ฉะนั้นมี SMS ตอบกลับเป็นชุดที่
ชุดที่ 3แล้ว
3 4642200 ครับ ส่งเข้ามาคุณจะได้เลขตอบกลับไปเป็นชุดที่ 3 นะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปนั่งจ้องดูฮะ
<chuckles>
เขาเอาไปนั่งจ้องแล้วมันจะได้อะไร
เขาก็นั่งคิด
คำนวณฮะคำนวณ
เออ
เขาก็ดูว่าชอบอันไหน
เอาไปแล้วก็ต้องเอาไป
ไปจำหน่ายใจ
เออ
<chuckles>
เอาไปต่อยอดออกดอกออกผลนะครับแล้วแต่ว่าโชคของใครโชคของมันแล้วกันนะครับ
อืม
เมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยเราไปเจาะลึกเจดีย์ชเวดากองกันยังได้ไม่ครบทุกจุด
ครับ
ไปที่จุดที่เขาขอเฉพาะผู้หญิง
อืม
มีเรื่องของพระประจำวันเกิด
ครับ
มีเรื่องของลานอธิษฐานนะครับ อีกหลายๆจุดที่เราเตรียมไว้ในเบรกนี้
ใช่ๆครับ
ให้ดูกันต่อเนื่องไปนะครับ แต่ก่อนจะไปดูสกู๊ปก็บอกให้ขอบคุณ
อืม
ผู้สนับสนุนการเดินทาง
อ๋อขอบคุณผู้สนับสนุนคราวนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนเรื่องของการเดินทางนะครับจากสายการบินเมียนมาแอร์
ครับผม ครับผม
เมียนมาแอร์ไลน์เนี่ย
อืม อืม
ก็รู้สึกแบบประทับใจมาก
ครับ
ตรงไหนฮะอาจารย์
แล้วไปแบบสบาย เอ้า
กับข้าวอร่อยบริการดีพี่มันจะไปตรงไหนล่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเรานึกว่าสายการบินพม่าจะเป็นเครื่องบินอะไรที่เก่าปรากฏว่าโอ้โฮข้างในเขาทำใหม่
ครับ
แอร์เป็นไงแอร์เป็นไงอาจารย์
ใช้ได้ แอร์เย็น
ไม่ใช่
แอร์โฮสเตส <chuckles> อุ๊ย
ไปต่อดีๆต้อง
บริการดี
ตัดส่งเขาพี่
บริการดี
สุดยอดใช่ไหมหน้าตาน่ารัก
เยอะก็ ก็พูดง่ายๆว่าเขาเข้ามาทักทายโอ้
ครับผม
อืม
มีถ่าย
เอ้ยเวลาเขาเดินเข้ามาทักนี่ก็แมงกะละแบหรือยังไงฮะ
รูปด้วยเราได้พิเศษ อ๋อมิงกะลาบา
เออแมงกะละบา
อ่ะรวมทั้งขอบคุณที่พักนะครับโรงแรม
มิงกะลาบา
Chatrium Royal Lake ย่างกุ้งนะครับ
อา ใช่ครับชาเตียโฮเทล
ที่ให้ทีมงานแล้วก็ทางอาจารย์ไปได้พัก
ก็ระดับ5 ดาวเลยแหละ
สุดยอด
ครับผม
ห้า
โอ้เรียก
อ่ะ
ดาว
ว่าเข้าไปประทับใจ
เบรกนี้กลับไปที่เจดีย์ชเวดากองกันต่อครับจุดต่อไปเป็นจุดไหนไปชมเลยครับ
ครับ
สำหรับจุดต่อไปนี้หากเป็นผู้หญิงมาขอพรแล้วก็จะเห็นผลอย่างรวดเร็วครับจากลานอธิษฐานบริเวณใกล้ๆกันนะครับด้านหลังระฆังเซียงกุงเป็นที่ตั้งของเจดีย์พระนางชินสอบูครับ พระนางชินสอบูเป็นอีกหนึ่งบุคคลทางประวัติศาสตร์นะครับที่มีความสำคัญกับเจดีย์ชเวดากองเป็นกษัตริย์ของมอญในยุคสมัยหงสาวดีครับเป็นผู้ริเริ่มธรรมเนียมการบริจาคทองคำเท่าน้ำหนักตัวเพื่อบูรณะสถูปเจดีย์ชเวดากองและเป็นผู้เริ่มต้นปิดทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของชาวพม่าครับ
ตรงนี้พระพุทธรูปอะไร
พระพุทธรูปชื่อว่าพระพุทธรูปชินโซพุครับเวลาขอพรนะมีผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ขอพรได้แต่ผู้หญิงมาขอ
อืมขอบู
สมหวังปรารถนามากกว่าผู้ชาย
เป็นพระนางเชงสอบูเพราะฉะนั้นคนที่ขอเนี่ยผู้หญิงจะสำลิดผลมากกว่าผู้ชายนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นเหมือนกับสถานที่ที่พระนางมาไหว้แล้วก็ปฏิบัติธรรมเพราะจริงๆแล้วจุดนี้จะมองเห็นเจดีย์ชเวดากองด้วยและพระนางก็ทรงสร้างเจดีย์และพุทธรูปเอาไว้พร้อมกับ ปลูกต้นไม้นี่ครับที่อยู่ในตะข่ายกรงนี่แหละด้านหลังเนี่ยนะครับปลูกเอาไว้ด้วยไม่ปลูกเปล่าๆนะครับพระนางทรงอธิษฐานเอาไว้ว่าต้นไม้ต้นนี้ขอให้เจริญเติบโตแต่ อย่าให้เกินยอดพระเจดีย์ด้านหลังที่พระนางสร้างเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นบนยอดต้นไม้เหมือนกิ่งแห้งๆเหี่ยวๆนะครับแล้วไม่สูงเกินปลายยอดพระเจดีย์เลยนะครับถ้าสูงเกินเมื่อไหร่ใบไม้จะร่วงและกิ่งก็จะหักไปเองครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นะครับมากี่ครั้งกี่ครั้งผมก็เห็นยอดเนี่ยค่อนข้างจะแห้งเหี่ยวแต่ข้างล่างเนี่ยดูสมบูรณ์เลย
ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือบ่อน้ำล้างพระเกศาพระพุทธเจ้าตามตำนานเล่าว่าบ่อน้ำแห่งนี้ครับได้เทวดาซึ่งเป็นบิดาของกษัตริย์โอกาลปะใช้อิทธิฤทธิ์ขุดบ่อน้ำนี้เชื่อมกับแม่น้ำอิรวดีครับแต่ก่อนทำการล้างพระเกศาก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นครับพระเกศาทั้ง8เส้นลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าส่องแสงสว่างไปทั่วบริเวณก่อนจะลอยลงมาในบ่อน้ำครับเพราะเป็นแบบนี้นี่เองครับบ่อน้ำนี้จึงถูกเก็บรักษาไว้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเจดีย์ชเวดากอง
ทางเข้า บ่อน้ำครับพระเกศา ปัจจุบันนี้เขาจะปิดแล้วครับเพราะว่าเราจะ ร้านพระเกศาหมดแล้วก็เขาจะปิดตายแต่ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าองค์นี้แหละครับ เพราะว่า เวลา ตาของพระพุทธเจ้านั้นกลางวันนะมองไกลครับ กลางคืนเนี่ยตาของพระพุทธเจ้ามองลง ก็เลยมีคนมาไหว้ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อย่างนี้เหมือนกัน จะมานั้นสมาธิขอพรทานโต คนไหนที่เกี่ยวกับเล่นสายตาครับขอพรที่นี่ได้นะครับ
ตามธรรมเนียมนะครับเรามาถึงที่นี่ก็ต้องสักการะรดน้ำพระประจำวันเกิดเพื่อเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาตามความเชื่อของคนที่นี่ครับ พระประจำวันเกิดจะอยู่รอบๆลานเจดีย์ทั้ง4ทิศนะครับหาไม่ยากครับแต่ละจุดเห็นป้ายบอกชัดเจนครับ
အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဘလို့ဘလို့ဘလို့အောင်မြင်သွားလို့လား
ပြောင်းလားမဟုတ်ဘူးဟိုတော့ရဲရဲရှိပါတယ်။
အာမင်းကမာကဲဘွန်
แก้บนได้สำเร็จสมความปรารถนาเป็นวันเกิดของเขา
จะมาแก้บนสำเร็จพระปรารถนา
สำหรับคนหนุ่มที่นี่ไม่ได้มารดน้ำขอพรอย่างเดียวนะครับ เขานำของมาแก้บนด้วย จากการสอบถามได้ความว่าเขาเคยบนบานศาลกล่าวให้หายจากอาการเจ็บป่วยเอาไว้ครับ ตอนนี้หายดีแล้วจึงนำของมาถวายแก้บนตามที่หมอดูแนะนำจะเห็นว่าคนที่นี่ยังคงนับถือและศรัทธาในพระประจำวันเกิดไม่น้อยไปกว่าการมาสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์อื่นๆเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึง พระประจำวันเกิดและสัตว์ประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธนะครับวันนี้เราก็จะพาคุณเจี๊ยบมาไหว้พระประจำวันเกิดและทำพิธีแบบพม่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราถามโทนกันนะครับว่าคนพม่าเขามาบูชาพระประจำวันเกิดเขาจะต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่การบูชาแล้วก็อธิษฐานแล้วก็จะรดน้ำรดแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณเจี๊ยบทำแล้วผมจะเสริมในเรื่องของพิธีกรรมแบบพม่าให้ครับก็อันดับแรกเนี่ยเราก็ไหว้พระก่อนนะครับก็ตั้งนะโม3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับผมถ้าจะรดน้ำประจำวันเกิดก็คือตามอายุครับ
ตามอายุ
ตามอายุสมมติว่าเราอายุ40นะสมมตินะ
ครับ 50 40
เราเริ่มต้นจากด้วยพระพุทธเจ้า
ครับผม
แล้วก็เทวดา
ครับ
แล้วก็เลยประจำวันเสาร์
คือเสา
เสร็จแล้วก็เป็น
ช้าง เป็นสัตว์ประจำวันเกิด
ประ จำวันเกิดนะครับ และแต่เฉลี่ยเอาว่าอายุ40แล้วก็เลย10 10 10 10 10 10 40อายุ40เราต้องรดน้ำด้วย41นะครับ
อ๋อต้องบวกไปอีกหนึ่ง
เพราะว่าปุ๋ยหนึ่งสุดท้ายก็คานในงอนลดตรงประจำวันสัตว์นะครับ
อ๋อเป็นสัตว์ประจำวันเกิด
และนี่เป็นเพียงบางส่วนบางมุมของที่นี่เท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ จุดในเจดีย์ชเวดากองครับสำหรับไหว้ขอพรในเรื่องต่างๆ อย่างการมาขอเลื่อนตำแหน่งทางหน้าที่การงาน ขอเรื่องธุรกิจการค้า ขอขมากรรม ถอนคำบนบานศาลกล่าว หรือแม้แต่คนที่มีลูกยากก็จะมาขอกันที่เจดีย์ชเวดากองแห่งนี้ครับ แต่มากมายขนาดนี้เที่ยวชมและดูรายละเอียดจริงๆคงไม่ครบทุกจุดภายในวันเดียวแน่ๆครับประกอบกับสภาพอากาศตอนนี้ร้อนระอุเลยทีเดียวคงต้องขอพักไปเติมพลังก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรเอาไว้ตู้เย็นแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้เช้า
หลังจากอิ่มท้องกันแล้วนะครับก็เข้าไปสู่ที่พักกันครับสำหรับทริปในวันนี้เราพักกันที่โรงแรม Chatrium Hotel Royal Lake Yangon โรงแรมระดับ 5 ดาวในบรรยากาศสุดหรูครับห้องพักขนาดใหญ่พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนมากๆครับ และจากโรงแรม Chatrium แห่งนี้เรายังสามารถชมความงดงามของเจดีย์ชเวดากองในยามค่ำคืนได้อีกด้วยครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางสายการบิน Myanmar Airways ที่พัก Chatrium Hotel Royal Lake Yangon และบริษัท Travel On ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง ขอบคุณสายการบิน Myanmar Airways International นะครับที่สนับสนุนการเดินทางรวมทั้งขอบคุณโรงแรม Chatrium Royal Lake ย่างกุ้งนะครับที่ให้ที่พักอาศัยแล้วก็อาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์
ครับ ใช่ใช่โอ้อะไรว่าอาหารเช้านี่เต็มที่เลยอ่ะ
นะครับและนี่คือเรื่องราวของจุดต่างๆที่ใช้ในการบูชานะครับในเรื่องต่างๆรวมทั้งวิธีการบูชาบนเจดีย์ชเวดากองทั้งหมดนะครับที่เรารวบรวมมาให้ได้ชมกันในวันนี้นะครับใครที่ตามไม่ทันอยากจะเอ๊ะมันรายละเอียดมันเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวทางทีมงานอัปโหลดไว้บน
ครับ อืม
YouTube ก็ไปตามดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมา วิเคราะห์เลขกันดีกว่า
ครับผม
นะครับว่าเป็นอย่างไรตอนนี้พักสักครู่ครับ